สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับวันนี้มีคดีสะเทือนขวัญอุกฉกรรจ์สลดหัวใจจริงๆฮะลงกลายเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเช้านี้ครับมีพ่อคนหนึ่งครับมีลูกชายวัย7 ขวบ8 ขวบแล้วก็มีภรรยาก่อนหน้านี้ก็อยู่กินปกติดี หลังๆมีเรื่องระหองระแหงก็แยกกันอยู่ ฝั่งลูกชาย2 คนเนี่ยไปอยู่บ้านทางฝั่งภรรยาที่ตลาดพลูซึ่งอยู่กับอาม่าอากงคุณป้า ฝั่งพ่อเองเนี่ย บางช่วงเวลาก็ไปเยี่ยมเยี่ยมเสร็จก็รับลูกกลับมาอยู่บ้านตัวเองแถวปทุมวัน หลังจากมีเรื่องทะเลาะกันประมาณเดือนหนึ่งแยกทางกันเนี่ยครับปรากฏว่าฝ่ายผู้ชายก็เครียด ไม่ได้ปรึกษาคนมากนักแต่แม่ของฝ่ายผู้ชายเนี่ยย่าของเด็กเนี่ยรู้เรื่องเครียดก็บอกจะแยกทางกัน ก็พยายามจะให้คืนดีกัน ปรากฏว่าก่อนหน้าเกิดเหตุเนี่ย ทางฝั่งผู้ชายคุณพ่อเนี่ยนะครับพาลูกชายวัย7-8 ขวบ2 คนกับภรรยาไปทำบุญที่วัดดูเหมือนไม่มีอะไร ปรากฏพอกลับบ้านตอนกลางคืน ลูกชาย2 คนเนี่ยมานอนบ้านฝั่งพ่อ ภรรยากลับไปนอนบ้านตัวเองแถวตลาดพลู บ้านพ่อเนี่ยอยู่ปทุมวันนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณป้าของเด็ก ลงมาเคาะประตูห้อง จำได้ว่าตอนกลางคืนป้าเล่านะครับบอกตอนกลางคืนรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ไม่ได้ตื่นขึ้นมา ตอนเช้าก็มาเคาะประตูห้องเห็นเงียบ เห็นไม่มีใครเคลื่อนไหวอะไรเลยก็แปลกใจว่าผิดปกติ ก็เลยเข้าไปตรวจสอบในห้องก็พบว่าทั้ง3คนพ่อลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้วพ่ออายุ30นะฮะ เนี่ยครับ ลูกชายอายุ7 กับ 8 ขวบเสียชีวิต ที่น่าสลดใจก็คือว่า คุณพ่อเนี่ยเป็นคนลงมือสังหารลูกตัวเอง เอามีดแทงที่บริเวณหน้าอกลูกชายคนโตวัย8 ขวบกับคนเล็ก จากนั้นก็เอาร่างของลูก2 คนเนี่ยมานอนเรียงกันใกล้ตัวเอง แล้วก็เอามีดเล่มเดียวกันเนี่ยแทงที่หัวใจของตัวเอง แล้วเสียชีวิต โดยข้างๆเนี่ยพบมีดปลายแหลมยาวประมาณฟุตหนึ่งนะฮะมีคราบเลือดตกอยู่ ตรวจสอบมีจดหมายฮะ จดหมายของผู้ตายคือพ่อที่ลงมือฆ่าลูกเนี่ยเขียนระบายความรู้สึกบอกว่า รักทุกคนเลยขอโทษที่ทำแบบนี้อาจจะเป็นวิธีที่ผิดหรืออาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ ไม่ต้องโทษใครไม่ต้องว่าใครเอคิดของเอคนเดียวไม่ได้น้อยใจที่เมียเริ่มจะมีใหม่ไม่ประชดรัก รักครอบครัวแม้แตกแยก เอพูดกับทุกคนไว้แล้วไม่ว่าจะวิธีไหนขอแค่ได้ลูกมาอยู่กับเอเอพร้อมจะทำเอไม่รอลูกโตแล้วมาหาเองหรอกนะ เอเป็นพวกใจร้อนรอไม่เป็นจะเอาก็เอาเลยส่วนใครจะว่านั้นก็ไม่สนหรอกตอนนี้ก็สมใจแล้ว ญาติญาติฝั่งเอขออย่างเดียว ไม่ต้องไปว่าอะไรเมียเอเด็ดขาด เพราะหลังจากนี้ชีวิตเขาคงโศกเศร้าน้ำตาตกในไปอีกนาน แค่นี้เขาก็คงรู้สึกไม่ดีเยอะแล้วยังไงเอก็รักเมียของเอนี่คือจดหมายลาตายนะครับเขียนเลยว่าตัวเองเป็นคนลงมือนะฮะมีเสียงบรรยากาศคือหลังจากที่ มีคนแจ้งความเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงมาที่บ้านเขาก็ไปตามคุณแม่ของเด็กมาฮะโอ้คุณแม่เข้ามาโอ้ใจสลายคุณผู้ชม เข้ามาแล้วเจอสภาพที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปเอาร่างของน้องเนี่ยลงมาและแม่เข้าไปดูน้องไม่ได้เนี่ย ร้องขอบอกขอเข้าไปดูขอเข้าไปดูวิ่งตามไปที่รถครับเป็นภาพที่หดหู่หัวใจจริงๆฮะลองไปฟังดูฮะ
ไปถ้าไปดูไปดูไปเดินใจเย็น ใจเย็นไป ค่อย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 
พี่ใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นพี่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปเดินเดินไปไป
ไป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 
ค่อยไปเดี๋ยวร้อง อย่า
พอก่อนนะพอก่อนนะ
ใจเย็น
พอก่อนนะพอก่อนพอก่อน
ให้ดูให้ดูอยู่เฉย
ใจเย็นนะ
อย่าทำร้ายเขา
แม่มาแม่
อ่ะแม่
แม่ไปแม่
ใจเย็น
แค่ดูนะแค่ดูนะแค่ดูแค่ดู
ขึ้นไปดูรถขึ้นไปดูรถ เอาคนขึ้นไปดูด้วยเอาคนขึ้นไปดูด้วยอย่ากลายเป็นลม
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะ
ไป
อย่าน้ำตาโดนขึ้นไปดูแม่ด้วยไปขึ้นไปดู
แม่พ่อนะหรอ
ทางแม่ครับทางแม่ก่อนเลยขอทางหน่อย
ให้แม่เขาดูลูกเขาก่อนครับ อย่าน้ำตาโดนนะ
ลุกขึ้น
ขึ้นขึ้นนะขึ้นไปขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้แล้วกันครับอย่าน้ำตาโดนเด็กอ่ะ
พอแล้วครับแน่นแล้วครับพอแล้วแน่นแล้ว
พ่ออยู่ไหนพ่อนะ
เดี๋ยวตามไปดูโรงพยาบาลแล้วกัน
ขึ้นมาดิไปกับน้อง พ่อนะคะขอทางหน่อยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะปวดร้าวหัวใจฮะคนมีลูก ดูข่าวแบบนี้แล้วยากจะทำใจจริงๆฮะ คนเป็นแม่ตอนนี้หัวอกใจสลายนะครับ ก็ใจสลายทั้งคนเป็นแม่ของเด็กวัย 7-8 ขวบและคนเป็นแม่ของผู้ตาย ผู้ตายชื่อคุณณัฐวัฒน์หรือเอมาศรีอายุ 30 ปีนะครับเป็นคนลงมือสังหารลูกชายวัยน่ารัก 7-8 ขวบ แม่ผู้ตายหรือย่าของเด็กเนี่ยชื่อคุณ ธนยานัท อ่อนอกอายุ 48 ปีเล่าให้ฟังครับบอกว่าลูกชายตัวเองมีปัญหากับภรรยา ก็พยายามจะคืนดีคุณแม่ก็บอกไปคืนดีกันซะ ก็ตอนแรกดูไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่าจะไปฆ่าตัวตายจะไปฆ่าลูก ก่อนหน้านี้แยกทางกันมา1 เดือนก็ระหองระแหงกันแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปวัดไปทำบุญยังดูไม่ออกเลยว่าจะลงมือแบบนี้คุณแม่บอกนึกไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลองไปฟังเสียงฮะ
2-3 อาทิตย์
ค่ะก็2-3 อาทิตย์พยายามเคลียร์ให้เขากลับมาคืนดีกันแต่เขาก็ไม่กลับ ก็บอกให้เขาคิดหลายๆอย่างนะคะแต่เขาก็ไม่คิด บอกเพื่อลูกนะ2 คนแต่ยังไม่รู้ยังไงหนูเมื่อวานนี้ก็ยังไปวัดกันอยู่ไปเที่ยวเล่นกันอยู่ก็ยังหัวเราะกันไม่คิดว่าเขาจะทำงานฆ่าตัวตายแล้วก็เมื่อคืนก็ยังโทรคุยกับเขาว่าจะนอนหรือยังเขาก็บอกว่านอนดูหนังอยู่
แล้วเด็กเนี่ยฮะตอนปกติเนี่ยเขาจะอยู่กับใครอะครับ
อยู่กับอาม่าอากงอยู่ตลาดภู อยู่แถวบ้านแล้ววันศุกร์เขาก็จะรับกลับมาบ้านนี้กันวันศุกร์เขาก็พ่อกับแม่เขาจะรับมานี่แต่ตอนนี้พ่อแม่เขามีปัญหาอะไรกันก็ไม่ทราบแล้วก็ พ่อเขาก็ไปรับกลับมา พอรับกลับมาปุ๊บเมื่อวานก็ยังไปเที่ยวกันไม่คิดว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
สองคนนี้เขามีทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหม
เขามีปัญหากันนะคะไม่ทราบว่าปัญหามันเกิดปัญหาอะไรกันก็ไม่ทราบก็พยายามเคลียร์ให้เขากลับมาคืนดีกันแต่เขาก็ไม่กลับ ก็ไม่คิดว่าลูกชายจะฆ่าตัวตายแต่เขาพูดอยู่คำหนึ่งว่าจะหาวิธีไหนเอาเรากลับมาอยู่ด้วยเขาพูดอย่างนี้ เขาก็โทรไปง้อเมียเขาวันจันทร์เมียเขาก็ไม่นี่ เอาลูกเขามาแล้วค่ะ
เขาทะเลาะกันรุนแรงไหม
ก็ไม่รุนแรงนะคะเพียงแต่ว่าปัญหานี่คืออะไรก็ไม่ทราบก็คือกลับมาหากันไม่ได้
นี่ฮะก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจจริงๆฮะวันนี้ดูแล้วหดหู่พอสมควรแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่กรณีแรกนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแบบนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเรื่องมาคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของทุจริตจำนำข้าวครับก็หลังจากที่ทางฝ่ายทหารตำรวจผู้ราชการจังหวัดผู้ตรวจราชการกระทรวงลงไปตรวจหลายจังหวัด พบเรื่องทุจริตเพียบเลยฮะตามที่หลายคนวิเคราะห์คาดการไว้ไปเจอแบบนั้นจริงๆครับมีข้าวเน่าไปสวมสิทธิ์ ข้าวหายล็อกกุญแจเปิดไม่ได้เป็นต้น เรื่องมันแดงจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยปลัดกระทรวงพาณิชย์ทนไม่ไหวฮะ คุณชุติมาบุญยประพัฒน์สั่งย้าย2อธิบดีเลยฮะ คนแรกโดนย้ายคืออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณสุรศักดิ์เรียงเครือ ถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ แต่งตั้งนางดวงพรรอดพยาที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์มาเป็นรักษาการอธิบดี คนที่2คืออธิบดีกรมการค้าภายใน คุณสมชาติสร้อยทองถูกย้ายครับไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์แทน โดยรายงานระบุว่าเบื้องหลังการย้ายก็เพราะว่า หลังจากที่ฝ่ายรัฐเข้าไปตรวจสอบปริมาณข้าวคุณภาพข้าวในสต็อกโกดังทั่วประเทศเนี่ยพบว่าหลายจุดมีการทุจริตมากมายมีทั้งเรื่องของข้าวหายข้าวไร้คุณภาพข้าวเก่าข้าวเน่าข้าวสวมสิทธิ์ เป็นหมื่นๆตัน ขณะเดียวกันกรมการค้าต่างประเทศ ไปตอบเรื่อง G2G กับคสช.ก็ตอบไม่เคลียร์ เมื่อเป็นแบบนี้ปลัดกระทรวงทนไม่ไหวย้ายเลยฮะ เรื่องการตรวจสอบก็พบพิรุธ และทุจริตเยอะนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจพลตำรวจเอกอังสนานนท์รองผบ.ตร.ซึ่งเป็นตัวแทนตำรวจลงไปตรวจสอบข้าวก็บอกว่าอย่างปทุมธานีเนี่ยไปตรวจสอบในโกดังพบว่าข้าวหายกว่า 90,000 กระสอบนะฮะ มีการกล่าวโทษสั่งการให้พนักงานสอบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบหาความชัดเจนดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่พิจิตร ลงไปตรวจสอบในพื้นที่นะครับอย่าง เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคลังเก็บข้าวของบจก. KTB Agro เลขที่ 25/3 ตำบลหอไกรอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร ในไซโลหมายเลข 17 ซึ่งแสดงบัญชีว่าเป็นข้าวประเภทข้าวขาว 5% เป็นข้าวในโครงการรับจำนำปี 2556/57 จำนวน 13,986 ตัน ตรวจพบเพียง 8,928 ตันนะฮะ ที่เหลือหาย นอกนั้นยังพบว่าข้าวที่เหลือทั้งหมดเป็นข้าวท่อนด้วยนะฮะ เป็นข้าวปลายแทนที่จะเป็นข้าวขาว 5% คือเอาข้าวเก่ามาสวมสิทธิ์ แล้วตรวจสอบดูแล้วว่าข้าวที่อยู่ในกระสอบเนี่ยไม่ใช่ข้าว 5% เป็นข้าวคือเป็นข้าวคุณภาพต่ำ และเป็นข้าวเก่าด้วย ดูแล้วแนวโน้มออกไปทำนองเป็นการสวมข้าว อีกจุดหนึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคลังเก็บข้าวย่งหงเสงเลขที่ 2 เลขที่ 58 หมู่ 8 ตำบลท่าบัวอำเภอโพธิ์ทะเล พบว่ากองข้าวกองที่ 6 ล้มจำนวน 2,000 กระสอบ จึงหยุดตรวจสอบเรียงใหม่ก่อนจะมาตรวจซ้ำในวันที่ 7 กรกฎาคมสงสัยว่าข้าวมันหายหรือเปล่า นครสวรรค์ก็พบนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดคุณชัยโรจน์มีแดงลงไปตรวจพร้อมกับทหารนะครับ ไปตรวจได้พบความผิดปกติ พบข้าวหอมมะลิกลายเป็นปลายข้าวและข้าวเน่ากว่า 175,000 กระสอบนะฮะ โอ้โห นี่ข้าวเน่านะฮะ 170,000 กว่าฮะ โดยพบที่โกดังวุฒิชัยทรานสปอร์ตตั้งอยู่เลขที่ 30 หมู่ 8 ตำบลยางตาลอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ แล้วยังพบอีกเช่นกันนะครับอำเภอเนี่ยฮะ บอกมีโกดังเก็บข้าวหอมปทุมที่รับจำนำไว้ตั้งแต่ปี 51 เนี่ย พบข้าวที่อยู่ในสภาพผุเน่า เปื่อยเป็นแป้งยุ่ยเลยฮะ คือแกะออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นเม็ดนะเป็นผงแป้งเลยยุ่ยพังสภาพคือกินไม่ได้แล้วฮะ แล้วก็พบว่า บางโกดังเนี่ยนะครับ ไปตรวจสอบพบว่าข้าวก็ไม่ครบตามที่แจ้งลงบันทึกเอาไว้ โดยไปตรวจ DNA ข้าวและคุณภาพข้าวเนี่ยหลายอันไม่ตรงกันจะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยครับ ว่าโกดังที่เป็นแบบนี้มีอีกกี่จุด เนี่ยดูครับพอเวลาถึงเวลาจริงๆไปตรวจสอบตอนแรกบอกไม่มีทุจริต ไม่มีคอร์รัปชันข้าวอยู่ปกติเข้ามาตรวจได้พอตรวจแล้วเจออย่างนี้ไงฮะ เจอข้าวเก่าไปสวมสิทธิ์ ไม่ใช่ข้าวปี56 57เป็นข้าวไม่รู้ปีไหนปี52 53แล้วมาสวมสิทธิ์ ข้าวบางอันแจ้งข้าว 5% กลายเป็นปลายข้าวเป็นเศษข้าวเป็นข้าวท่อน ซะงั้นฮะดูข้างนอกถ้าไม่ผ่าไม่รู้ ผ่าเข้าไปก็รู้ฮะ บางพื้นที่เข้าไปตรวจ ไอ้รอบนอกดูดีพอเขาเอามาไดพาดปีนนะเอามาไดพาดปั๊บปีนเข้าไปดูอ้าวตรงกลางโบ เอามาไดพาดเข้าไปตรงกลางล้มแสดงว่าอะไรแสดงว่ากระสอบมันไม่ครบปริมาณมันไม่ได้ ยังตรวจไม่จบนะฮะยังมีอีกหลายจุดนะครับอย่างลำพูนเนี่ยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรคุณโอภาสกลั่นบุตรไปตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวชุดที่ 63 เดินทางไปยังคลังสินค้ากลางเก็บรักษาข้าวเช่า คือเป็นพื้นที่ให้เช่าเก็บเนี่ยนะฮะ ก็ไปพบว่าบางจุดเนี่ย เปิดประตูไม่ได้เฉยเลย เจ้าหน้าที่เอากุญแจไปเปิดปรากฏว่า กุญแจอีกดอกหนึ่งอยู่กับบริษัท เปิดไม่ได้ล็อกกุญแจไม่รู้ข้างในมีพิรุธไหมต้องรอนัดไปเปิดใหม่ อีกจุดหนึ่งสกลนครนะครับโกดังคลังสินค้ากลางเลขที่ 98 หมู่ 5 ตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เป็นโกดังเก็บสต็อกข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 56/57 หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมนำคณะลงไปตรวจสอบเบื้องต้นพบข้าวหอมมะลิ 100% จำนวน 72,899 กระสอบน้ำหนักรวม 7,289,900 กิโลกรัมเยอะนะฮะ จากการตรวจสอบนับด้านล่างไม่พบสิ่งผิดปกติ พอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบด้านบนสุดของชั้นกระสอบเจอพิรุธฮะ บริเวณกระสอบข้าวกองที่ 3 มีแนวยุบลงไปคำนวณรอยยุบแล้วคาดว่าน่าจะมีข้าวหาย 20 ตันเบื้องต้น เห็นไหมฮะข้างนอกเรียงดีฮะข้างในไปเจออ้าว ไม่ดีซะแล้วฮะ แบบเนี้ยเจอหลายจุดครับเดี๋ยวเขาจะสรุปออกมาว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยรวมทั้งหมดแล้วเสียหายเท่าไหร่ครับตามต่อฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ